หมดแล้วไดไม่มีมา ชิด yes ดูซูปราสวยงาม ชิด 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 yes ดู good boy สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอเลี้ยงบักหมามึนนะครับผม วันนี้ผมจะมาฝึก BH/VT นะครับฝึกคำสั่งพื้นฐานเบื้องต้นนะครับเพื่อไปสอบนะครับ BH/VT นะฮะปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้านะครับผมไม่รู้ว่าจะฝึกทันหรือเปล่านะฮะการฝึก บี เอช ก็คือให้สุนัขนะครับผมเดินข้างลำตัวเรานะครับผมแล้วก็หน้าจะโฟกัสที่หน้าของเราตลอดเวลาเช่นกันนะครับผมเดินไปก็น้องหมาจะโฟกัสที่หน้าเรานะฮะแล้วก็การสอบ บี เอช เนี่ยจะมีการทำอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ขั้นตอนนะครับผมมีการเดินนะฮะเป็นตัว J นะครับผมแล้วก็สั่งนั่งนะครับให้หยุดหยุดนั่งคอยแล้วก็เดินผ่าฝูงชนนะครับผมการสอบ บี เอช นี่คืออะไรนะครับผมคือมันจะเป็นการทดสอบนะครับระบบจิตประสาทของสุนัขนะครับผมถ้าเราสอบผ่านตรงนี้มันก็จะหมายความว่าเราสามารถนำหมาเนี่ยไปในสถานที่ต่างๆได้นะครับโดยที่ไม่ไปรบกวนหมาตัวอื่นนะครับผมไม่พุ่งเข้าไปหานะครับผมหรือไม่พุ่งเข้าไปหาคนนั่นเองนะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการฝึกกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นท่าเตรียมนะฮะ ก่อนสอบหรือก่อนฝึกนะครับผมนั่ง ชิด yes ว้าว good boy มาดูมาดูมาดูเฮ้ย ฮึบชิด <coughs> ชิด yes โอ้ good มาเร็วเฮ้ยฮึบ ฮึบ มา มา ฮึบ ฮึบมามา ชิด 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 yeah good boy ฮู้ ชิด ชิด yes ดูซูปราสวยงามนะฮะ ต้องให้หมานะครับผมอยู่ข้างลำตัว ด้วย ท่าที่สวยงามนะครับผม ชิด นี่หมาจะต้อง มองหน้าของเรา ตลอดเวลานะครับผม อันนี้เป็นการฝึกขั้นต้นนะฮะว่า จะทำยังไงให้หมาเขามองขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ชิด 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 yes โอ้ good boy มามาดู อึ้งอะไรยืนอึ้งอะไรมามาดูมาดู yeah มาชิด ชิด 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 yes โอ้ good boy มา นั่ง มอบ yes โอ้ มา มา yes โอ้ good boy เก่งมากโอ้ นั่ง หมอบ อันนี้จะเป็นการ หมอบยาวนะครับผม จำลองเหตุการณ์ว่ามีสุนัข มาฝึก เออมาทำข้อสอบอยู่ฝั่ง ขวามือนะครับผม น้องหมาจะต้องหมอบคอยราวๆประมาณสิบเอ้ยประมาณห้านาทีนะครับผมแล้วก็จะต้องมีโฟกัสอยู่กับเราในขณะที่หมอบคอย ที่มีหมาทำอยู่นะฮะเขาจะต้องห้ามลุกเด็ดขาดนะฮะถ้าลุกจะโดนตัดคะแนนถ้ามีการลุกไปกัด หมาอีกตัวนะฮะจะโดนตัดตกทันทีนะครับผมเป็นการสอบไม่ผ่าน ซึ่งการสอบนะฮะก็จะมีการ ยืนนะฮะต้องยืนหันหลังให้นะฮะ เป็นเวลาห้านาทีนะครับผมหมาห้ามลุกเด็ดขาด นะครับ เนี่ยเขาจะต้องโฟกัสกับเราอยู่ตลอดเวลา พอได้แล้วนะเราก็จะเดินเข้าไป ชมเขาหน่อย นะครับ เก่งมาก กูดบอย นั่ง yes เก่งมากวู้ซูปรา ชิด โอ้เริ่มตามมือแล้วนะฮะเริ่มไม่มีอาหารนะครับสวย good boy สวยมากเย้ good yeah ก็สังเกตนะครับว่าฝึกแค่แป๊บเดียวนะฮะดูเหนื่อยแล้วนะฮะลิ้นห้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับผม มาดูมา yes ชิด yeah แต่ว่าไดของโอเลี้ยงนะครับไดเขาไม่ค่อยเยอะ นะฮะไดไม่สูงเหมือน สุนัขใช้งานทั่วไปที่มีได ฟุตไดหรือว่าเพไดทุ่งสูงนะครับผม ส่วนโอเลี้ยงเนี่ยไดเขาจะไม่สูงก็จะได้ประมาณนี้มันก็เลยจะฝึกยากนิดนึงนะฮะต้องใช้เวลาในการฝึกเยอะขึ้นไปอีกนะครับผม Yes แล้วก็ เวลาสอบเนี่ยมันจะมีทั้งสายจูงแล้วก็นอกสายจูงด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาลอง ปล่อยสายจูงดูนะฮะว่าเขาจะทำได้ประมาณไหนนะครับ มา ชิด นี่เป็นการฝึกนอกสายจูงนะครับ ชิด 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 yes good boy มาดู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  ชิด ชิด yes good มาดู ชิด ชิด เก่งมากโอเค น่าจะต้อง พอแค่นี้แล้วนะครับผมเพราะว่าพลังงานเขาเหลือน้อยแล้วนะฮะ หมดแล้วไดไม่มีมา เหนื่อยแล้วนะครับลิ้นห้อยแล้วโอเค ก็ฝึกวัน ก็ ใช้เวลาฝึกวันละนิดวันละหน่อยเอานะครับผมแล้วตอนเย็นผมก็จะมีใช้เวลาในการฝึกตอนช่วงที่เขากินอาหารนะครับ ใช้เวลาตอนนั้นเป็นการฝึกนิดหน่อยทบทวนนิดๆหน่อยๆนะครับตอนกินอาหารนะครับผม โอเคครับทุกคนก็ฝึกประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะอยากไปลองฝึกดูก็ไปลองกันได้นะครับผมก็ใช้ขนมนะฮะอกไก่อกแห้งหรือว่าอกไก่ต้มนะครับหรือจะเป็นหัวอาหารที่เขากินนะฮะฝึกตอนเขากินข้าวก็ได้นะครับผมฝึกก่อนวันละนิดวันละหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ